สวัสดีครับกลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับวันนี้อันก็จะพามารับชมนะครับ Everest Platinum นะครับพี่ใหญ่ที่สุดเครื่องแรงที่สุดในตระกูล Everest ของเรานะครับ 3.0 V6 คันนี้นะครับราคาจัดจำหน่ายปัจจุบันอยู่ที่ 2,284,000 บาท สีที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นสีขาวมุกพิเศษเพิ่ม 12,000 บาทนะครับคันนี้นะครับอันจะพารับชมกันว่าเจ้า Everest Platinum เนี่ยตัวรถมีอะไรกันบ้าง แล้วก็คันนี้มีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากในส่วนของฝากระโปรงของเขาเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นฝากระโปรงนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยมีติดอะคริลิกนะครับที่เป็นสีออก Platinum นะครับหรือสีโครเมียมนั่นเองนะครับเนี่ยครับเป็นตัวอักษรตรงชื่อเลยคำว่า Platinum แบบนี้ จุดต่อมานะครับเราเปลี่ยนกระจังหน้านะครับจากกระจังหน้าที่เป็นตัวโลโก้ Ford นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของลวดลายที่มีในส่วนของโครเมียมนะครับคันนี้เราก็เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าของตัว Victor ตามชุดแต่งที่ลูกค้าเลือกเลยนะครับก็จะมีกล้อง 360 องศานะครับเว้นไว้ให้อยู่นะครับตัวนี้นะครับรุ่นปัจจุบันนะครับตัวกล้อง 360 องศาด้านหน้าเนี่ยก็จะไม่มีน้ำล้างทำความสะอาดเลนแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านบนเสริมความหล่อด้วยไฟ LED 3 ตำแหน่งนะครับด้านข้างนะครับของตัวกระจังก็จะมีไฟ LED ที่เป็นตัวทรงสี่เหลี่ยมนะครับฝั่งละ 2 ตำแหน่งนะครับไฟหน้าของเราได้ให้ไฟหน้าตัวท็อปสุดมาเลยนะครับตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED นะครับมาพร้อมกับด้านในนะครับที่เป็นลูกแก้วด้านในนะครับวิธีสังเกตง่ายๆเลยลูกแก้วด้านในจะอยู่ในตัวช่องที่เป็นตัวสี่เหลี่ยมนะครับซ้อนกัน 2 ช่องแบบนี้นะครับมาพร้อมกับโคมแบบ multi reflector นะครับนี่ครับตัวโคมเขาเป็น daytime นะครับนี่ครับมีเส้น daytime นะครับที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวัน มีระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ มีระบบไฟสูงเปิดปิดอัจฉริยะให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับเรียกว่าเวลาขับรถนะครับเปิดไฟสูงมีรถสวนมาไฟหน้าปิดให้อัตโนมัตินะครับปิดให้บางดวงเฉพาะดวงที่ ไปกระทบกับผู้ที่สัญจรไปมาด้วยนะครับเรียกว่าไฟหน้า Matrix LED เนี่ยดีมากๆเลยนะครับจุดต่อมานะครับสำหรับตรงบริเวณกันชนนะครับกันชนหน้านะครับคันนี้เราใส่กันชนหน้าที่เป็นตัวของทรง Victor นะครับครอบเข้าทับกันชนด้านหน้าเดิมของเรานะครับตัวเซ็นเซอร์ต่างๆก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับมีเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์เสียงแจ้งเตือนนะครับไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED มาให้แล้วห่วงลากจูงมีให้ 2 ตำแหน่งนะครับ สำหรับชุดกันชนของเขาทำสีนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถสีขาวแต่กับสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับมีสติกเกอร์ติดคำว่า Victor ด้านล่างด้วยนะครับตัวกล่องเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าเทคโนโลยีครบถ้วนมาให้อยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันการชนนะครับ Adaptive Cruise Control ก็มีมาให้นะครับระบบป้องกันการชนต่างๆนะครับครบถ้วนเลยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมด้านข้างของตัวรถกันต่อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อของตัว Victor นะครับนี่ครับตัวนี้ก็เป็นขนาด 3 นิ้วทำสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับล้อแม็กเดิมของเขาเป็นอัลลอยขอบ 21 นิ้วนะครับคันนี้นะครับเราเปลี่ยนนะครับเป็นใส่ล้อแม็กขอบ 20 นิ้วนะครับตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กของ Oasis นะครับเป็นทำเป็นสีดำเงานะครับแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับตัวยาง Toyo Tire นะครับตัวนี้ก็ตัว Open Country นะครับเป็น AT นะครับยาง All Terrain นั่นเองสเปคยางอยู่ที่ 275/55 R20 ก็เต็มซุ้มล้อพอดีเลยนะครับสำหรับสเปคนี้แล้วก็คันนี้มีอัปเกรดช่วงล่างนะครับก็จะมี เปลี่ยนเพิ่มเติมในส่วนของโช้ค Profender นะครับตัวนี้เป็นตัว OEM นะครับก็เป็นชุดโหลดนะครับก็สามารถโหลดได้ 1-2 นิ้วนะครับตัวนี้ก็เรียกว่า สามารถแบบโหลดได้ตามแบบที่ลูกค้าชอบได้เลยนะครับช่วงล่างนะครับก็จะมีระบบเบรกนะครับที่เป็นมีจานดิสเบรกนะครับทั้ง 4 ล้อนะครับมาพร้อมกับครีบระบายความร้อนขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ตัวรถเดิมๆของเราก็จะมีระบบรองป้องกันการพลิกคว่ำนะครับมี ABS ป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงเบรกมาให้ครบถ้วนเลยแก้มด้านข้างนะครับมีติดนะครับอะคริลิกคำว่า V6 นะครับปัจจุบันรุ่นอื่นเนี่ยตัดอะคริลิกออกหมดแล้วนะครับถ้าจะติดต้องติดเพิ่มแต่ตัวเจ้า V6 Platinum เนี่ยมีติดมาให้ครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถกล้อง 360 องศาด้านข้างแล้วก็มีไฟส่องสว่างที่พื้นให้รวมถึง Blind Spot แจ้งเตือนรถในมุมอับและมุมอับขณะถอยหลังนะครับรวมถึงไฟของเรามีระบบไฟส่องสว่าง Zone Lighting นะครับสามารถเปิดแล้วก็ไฟรอบรถทั้งคันก็จะติดมาให้ด้วยเฉพาะเจ้าคันนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของเบ้ามือนะครับที่ทำเป็นสีดำเงามาให้แล้วรองเบ้ามือจับนะครับที่ติดตั้งเพิ่ม อะคริลิกคำว่า Platinum นะครับบันไดเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเป็นแบบสีดำแบบนี้เลยนะครับส่วนด้านบนนะครับราวหลังคาตัวนี้เป็นแบบยกสูงนะครับทำสีเป็นสีบรอนซ์เงินแล้วก็รวมถึง panoramic moonroof ของเรานะครับหรือหลังคาของเราเนี่ยนะครับก็ทำเป็นสีดำมาให้จากโรงงานแล้วนะครับรอบคันติดเป็นฟิล์มแบบเกรดเซรามิกให้เลยนะครับแบบนี้นะครับนี่ครับด้านท้ายก็เป็นล้อแม็กคู่หลัง ชนิดน้ำมันดีเซลอย่างที่อันบอกไปถังน้ำมันจุ 80 ลิตรรถฟอร์ดเราเนี่ยถังน้ำมันจุ 80 ลิตรทุกรุ่นเลยนะครับเป็นชนิดดีเซลนะครับปัจจุบันนี้นะครับยกเว้นบางรุ่นที่จะมี Raptor ที่เป็นเบนซินนะครับด้านท้ายไฟ LED Signature นะครับมาพร้อมกับอะคริลิกคำว่า Platinum แบบนี้กล้องมองหลังด้านท้ายโลโก้ฟอร์ดเส้นไล่ฝ้านะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับไฟเบรกดวงที่ 3 และที่สำคัญเลยนะครับคันนี้มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนกับระยะด้านหลังนะครับ4จุดรวมถึงชุดแต่งที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับชุดแต่งของตัว Victor ครอบเข้าไปทับกับชุดกันชนท้ายเดิมนะครับเลือกรูปแบบนะครับตัวนี้ก็เป็นท่อแบบเลข8นะครับทำสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำนะครับก็ทำให้ตัวรถของเราดูหล่อยิ่งขึ้นด้วยนะครับมาพร้อมกับฝาท้ายที่เป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับเปิดเพียงแค่ปลายนิ้วนะครับหรือเปิดจากภายในตัวรถหรือกุญแจของเราก็ได้นะครับ ฝาท้ายของคันนี้นะครับเบาะแถวที่ 3 ของคันนี้นะครับก็จะเป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับเปิดเพียงแค่ปลายนิ้วอีกเช่นกันนะครับเผื่อกรณีเราต้องการขนของนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางนะครับถุงกอล์ฟต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของการไปจับจ่ายใช้สอยนะครับซื้อของขนของต่างๆเนี่ยนะครับก็เรียกว่าสามารถแบบวางของก็ได้ให้คนนั่งด้วยก็ได้นะครับสำหรับเบาะแถวที่ 2 และก็แถวที่ 3 ของเรานะครับพับได้เรียบเลยนะครับนี่ครับตัวนี้ก็เรียกว่าสะดวกสบายมากๆนะครับเทคโนโลยีครบถ้วนนะครับเดี๋ยวอันพารับชมเบาะแถวที่ 2 กันเบาะแถวที่ 2 ของคันนี้นะครับมีเทคโนโลยีเพิ่มเติมมาด้วยนะครับสามารถปรับอุณหภูมิของตัวเบาะได้นะครับตรงบริเวณตัวปรับเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ตรงบริเวณคอนโซลตรงกลางของตัวรถนะครับเปิดแอร์มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะครับมีช่อง USB มีปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็เรียกว่าครบถ้วนกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ อุปกรณ์นะครับที่ใช้ในรถเพิ่มเติมนะครับเรียกว่าพรีเมียมจัดเต็มเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งผู้ขับขี่กันนะครับฝั่งผู้ขับขี่ของเขานะครับนี่ครับด้านข้างก็จะเป็นออกเหมือนลายไม้นะครับโทนออกสีดำนะครับ มาพร้อมกับตัว push start มาให้นะครับหน้าจอเรือนไมล์ 12 นิ้วนะครับแสดงค่าการขับขี่ต่างๆ ครบถ้วนเลยนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นแบบหนังนะครับแล้วก็จะเดินด้ายตะเข็บแบบสีออกขาวนะครับตัวแบบนี้นะครับปุ่ม multifunction ครบถ้วนนะครับ Cruise Control Adaptive Cruise Control หน้าจอกลางขนาด 12 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับแท่นชาร์จไร้สายมีมาให้ หัวเกียร์อัตโนมัตินะครับตัวนี้เป็นแบบ e-shifter นะครับ 10 speed นะครับเบรกมือไฟฟ้า ปรับ โหมดการขับขี่ก็ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ขับเคลื่อน2ล้อ 4 ล้อนะครับ และรอบทั้งรอบความเร็วต่ำความเร็วสูงนะครับ ตัวเบาะนะครับของเขาเนี่ยนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ 10 ทิศทางกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีระบบ Welcome Seat นะครับ เวลาเราเปิดประตูรถนะครับ ตัวเบาะก็จะถอยให้ เวลาเรานั่งปุ๊บนะครับ ตัวเบาะก็จะขยับเดินหน้าให้นะครับ เรียกว่าครบครันกันเลยทีเดียว แล้วก็สามารถ Memory Seat ตำแหน่งการนั่งได้ด้วยนะครับ มีเครื่องเสียงแบบ B&O 12 ตำแหน่งนะครับ เรียกว่าท็อปมาก ๆ เลยสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ Everest Platinum นะครับ ถ้าใครอยากสัมผัสนะครับ ความหรูหรานะครับ หรือว่าความแบบเรียกว่าเป็นตัวรถที่ผลิตจำนวนจำกัดเนาะ เพราะตอนแรกฟอร์ดเราเปิดผลิตมาแค่ 350 คัน แล้วก็เต็มภายในระยะเวลาสั้นๆ เท่านั้นเองนะครับ แต่ตอนนี้เราก็พอมีรถที่จะส่งมอบให้ได้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ การออกรถนะครับ Everest Platinum ยังไงก็ทักเข้ามาปรึกษาอาจจะแนะนำนะครับ ไม่ว่าเรื่องของการตกแต่งแบบคันนี้นะครับ เรื่องรูปแบบของไฟแนนซ์นะครับ หรือเรื่องของการหารถนะครับ เดี๋ยวอันจัดการให้เป็นเรื่องง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วโทรเข้ามาหรือทักเข้ามาหาอันได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0850555985 นะครับอันจะแนะนำการออกรถทำให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้าพร้อมมีบริการไปส่งรถให้ถึงที่ทุกที่ทั่วประเทศไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากเจ้า Everest Platinum นะครับตัว 3.0 เครื่องยนต์ใหญ่สุด และก็หรูหราที่สุดของตัว Everest ของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ